อืม
เส้นทางถนน เลียบริมโขงนะคะ เส้น นี้เอ่ออยู่อำเภอเชียงแสนค่ะ เรากำลังเดินทางไปสามเหลี่ยมทองคำนะคะ ไปถ่ายวิว ช่วงเย็นเขามี ร้านขายข้างริมโขงตรงนี้เนาะเยอะเหมือนกันนะเมื่อคืนเราก็มากินตรงนี้กันค่ะ
อืม
บรรยากาศดีวิวสวยค่ะ ตรงข้ามก็จะมีวัด วัดโปงสนุก นี่ค่ะ
มีหลายวัดนะ
ใช่
เนี่ยแถวเนี้ย
แถวเนี้ยคือก็จะมีร้านร้านอาหารค่ะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรรถ รถเข็นเนาะ
เนี่ย
เออมีเก้าอี้นั่ง
ร้านรถเข็นนั่งริมโขง
ใช่ ช่วงเย็นบรรยากาศดีเมื่อคืนคนเยอะมากเลย เนี่ยจุดแดนจุดแดนไทยที่ริมโขงนะคะเมืองเชียงแสน
อืม
เนี่ยเส้นทางนี้ ถ้าใครมาแวะมานั่งกินชิลๆได้นะคะอาหารอร่อยค่ะ
เออเริ่มตั้งแต่ช่วงนี้อ่ะ
โดยเฉพาะปลา
เนี่ย
แหล่งท่องเที่ยวเลยนะเนี่ย
เออ
ยังติดใจบรรยากาศเมื่อคืนเรามานั่ง
เออเริ่มตั้งแต่นี้
เออ ในลานจอดรถ
หน้าที่ว่าการเนี่ยนี่ตั้งแต่เนี่ย
ใช่อันนี้ที่ว่าการ
ไงนะ เนี่ยชี้ให้เราดูเนี่ยตั้งแต่นั้นเนี่ย
สามารถใช่เนี่ย
เริ่มยาวไปนู่น
ใช่
มีร้านค้าริมทาง
ตรงเนี้ยใช่หมดเลยค่ะยาวไปเลย
เออ เออกลางคืน <coughs> ไปหากินอะไรไม่ได้ก็มานั่งริมโขงนี่แหละเลือกเอาเลย
ใช่
มีหลายร้านยาว
เนี่ยต้นโพนี่ไงที่เรานั่งเมื่อคืนนี้
เออ
ต้นโพใหญ่ๆเนี่ยตรงนี้พอดีเกือบสุดเนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะมีวัดอีกวัดหนึ่ง
เออ เนี่ย เออ
วัด วัดผ้าขาวปั้น
นี่แหละ เออเนี่ย
นี่ค่ะ
ยาวมาถึงนี่
ยาวถึงนี่สุดนี่เลยนะคะ
เออนี่แหละ
บรรยากาศที่ห้องน้ำก็มีนะคะตรงข้ามหยอดเหรียญห้าบาท เราจะตรงไปนะคะอำเภอแม่สาย ไปสามเหลี่ยมทองคำกัน
เนี่ย มีที่จอดรถ
นี่ค่ะถึงแล้วนะคะสามเหลี่ยมทองคำเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลย แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเชียงแสน อืมพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ค่ะ ตรงนี้ อ่า It's alright อืม สามเหลี่ยมทองคำนะคะ นี่แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงค่ะฝั่งโน้นฝั่งประเทศลาวนะคะ เหมือนเป็นจุดชมวิวเนาะ สามเหลี่ยมทองคำ บรรยากาศรอบๆนะคะ มีร้านอาหารกาแฟเครื่องดื่ม เป็นสถานที่แวะจุดชมวิวถ่ายรูปนะคะ ไหว้สักการะบูชาพระพิฆเนศ พุทธรูปองค์ใหญ่เลย
ข้างหน้า
จุดชมวิวสามเหลี่ยมทองคำอนุสาวรีย์พญาแสนภู ลานตุงเฉลิมพระเกียรติสักการะพระ พระสังกัจจายอ๋อพระสังกัจจาย พระสังกัจจายนะคะ ช้าง ลานจอดรถค่ะ ยาวเลยนะคะ ร้านขายของ เสี่ยงโชครางวัลที่หนึ่งกันค่ะ
ครับ
อ๋อ ยอดขุนพล ตนลือโขง
ข้างหน้า
ไม่ต้องถอดรองเท้าใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
อ๋อ ไปจุดข้างบนนะครับ
รางวัลที่หนึ่ง
มีแลกแบงค์นะ
ครูบาศรีวิชัยนะคะ
ไป
พุทธรูป ขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปกันก่อนนะคะ แม่กวนอิมค่ะ แม่น้ำโขง สวยงามมาก สามารถขึ้นมาไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ สามารถมากราบพระได้เลย อืม พระเจ้า พระเจ้าแสนภูนะคะ อืม สวยงามมาก จุดถ่ายรูปค่ะ
ก็บอกลอดใต้ท้องช้างสามรอบจะสะเดาะเคราะห์ได้ <laughs> แล้วมีบุญนะครับ <laughs> นะครับ เอาละครับยายเริ่มนะครับ อืมอืมอืมครับ รอบหนึ่งเลยครับ
รอบที่สามแล้ว
<laughs> อืม ก็เนี่ยรอบที่สาม อืม
ครบแล้วจ้า
ครบตรงนี้ครับ ยังไม่ครบครับ
เนี่ยครบแล้ว
อืมอืม เออ นี่ท่าเรือครับ นี่น่าจะเป็นนักท่องเที่ยว มันจะมีล่องเรือเที่ยว
ดูแม่น้ำ
เออก็ไปนี่ล่องขึ้นไปนั่น ไปฝั่งพม่า แล้วก็ฝั่งลาว แล้วก็วนกลับ อืม ฝั่งตรงข้ามนี่คือลาวนะครับ ที่เห็นสร้างเยอะนี่ เป็น ให้เป็นกลุ่มคนจีนมาลงทุน ฝั่งตรงข้ามเป็นคาสิโน ใครชอบการพนันก็น่าจะมาขึ้นท่าเรือแล้วก็ข้ามไปเล่นการพนันฝั่ง โอ้ คนจีนมาลงทุนฝั่งลาวเยอะนะครับ อืม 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 ใครอยากล่องเรือชมสามประเทศก็ได้ครับ มีบริการ อืม